นี่มาเลย เปลี่ยนไปเยอะไหม บ้านเปลี่ยนไปเยอะไหมดูดิ นี่พื้นเราก็เสร็จแล้วนะครับ นี่พื้นแล้วก็เรื่องสีต่างๆเราก็ ทาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราอ่ะจะพาย้อนหลังไปดู เรื่องสี ว่ากว่าจะมาเป็นสีพวกนี้เนี่ย มายังไง ไปดูพื้นสีกัน
ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Benjamin Moore Thailand นะคะ ก็วันนี้มาดูสีกันแหละ เราเลือกเฉดสีบ้านมาจากของเขาอะเยอะเลย ไม่ว่าจะแบบจาก Pinterest อะไรเงี้ยเราก็หาแบบ Benjamin Moore คือมันจะได้สีที่แบบตรงเป๊ะ แล้วก็สีสวยมาก คือสำหรับบ้าน colorful ของเราอะก็คือดูสีมาจากของอันเนี้ยเป็นหลัก เราก็เลยวันเนี้ยได้ติดต่อ ทางแบรนด์เขามาแล้วก็ถามเขาว่าเด็กๆอ่ะน้องหมาจะมาได้ไหมเขาก็แบบยินดีมากที่จะพามานี่นะคะ ปล่อยเรียบร้อย <laughs> ห้องแอร์เดี๋ยวเรามาดูสีกันว่าแบบมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างเพราะว่าเราอ่ะก็ไม่รู้หรอกว่าสีมันมีกี่ประเภทยังไงเดี๋ยวจะให้ทางทีมอ่ะเขาแนะนำให้ว่าทาสีแบบไหนอะไรยังไงบ้างเนาะ นี่ เฉดของเขาเยอะมากเดี๋ยวไปดูกัน
มีแบบที่เป็นสีสำหรับ high traffic area อย่างเช่นห้องที่ยกตัวอย่างสมมติว่ามีเด็กน้อยอะไรเงี้ยที่
ค่ะ ค่ะ
ชอบอาจจะมีแบบว่าชนผนังบ้างมีแบบโยนบอลใส่ผนังหรือว่ามีทำคราบเลอะอะไรใส่ผนังอะค่ะก็จะมีสีรุ่น
อืม ค่ะ
Scrub X ที่ว่าทนต่อพวกรอยขีดข่วนแล้วก็เช็ดทำความสะอาดง่าย
อ๋อ เนี่ยค่ะคือสี Benjamin Moore คือเคลมอยู่แล้วว่าเป็น Pet-Friendly เพราะว่ากลิ่นไม่มีเลย
ไม่มีค่ะอ่อนมากๆค่ะถ้าเกิดว่าน้อง
อ๋อ อ่อนมากๆอืมอืม
sensitive มากๆจริงๆรุ่นที่แนะนำคือ EcoSpec ค่ะ
ค่ะ
EcoSpec จะเป็นรุ่นที่เหมือนได้รับการรับรองคือนอกจากจะไม่มี VOC อ่ะก็คือ
อ๋อนี่ไง
zero emission emission คือสารระเหยอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่อาจจะสร้างความระคายเคืองเช่นพวกแอมโมเนียพวกอะไรเงี้ยพวกนี้ตัดทิ้งหมดเลย
อ๋ออันนี้ดีก็คือทาปุ๊บก็คือเข้าไปอยู่ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีกลิ่นเลยอืม
ค่ะ
อืมอย่างนี้คือเราจะต้องเลือกสีเลือกประเภทสีว่าเราอยากได้แบบไหน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วค่อยมา
เราเริ่มจากเฉดที่ชอบก็ได้ค่ะแล้วก็มาเรื่องความเงาแล้วก็อาจจะมาที่รุ่นสีอีกทีหนึ่งค่ะ
เลือก อืม อ๋อ โอเค
ค่ะ
ได้ได้ ถ้างั้นให้คุณฝ้ายดูให้กิบเลยก็ได้ว่าน่าจะประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ ได้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทาสีกันนะคะ นี่อุปกรณ์ ต่างๆใช่มันเรียกว่าแปรงใช่
แรงเรียกว่าแปรงจ้ะหนู
แล้วก็อันนี้ก็แปรงอีกอันที่แบบ
อันนี้เรียกว่า roller ทาผนัง
roller ใช่ คอนเซ็ปต์ของห้องนี้จะเป็น ที่เราเลือกไว้หลายๆแนวมากเลย ก็คือสดใส เขาก็แนะนำบอกว่าเดี๋ยวเขาเลือกคู่สีให้ คือเขารู้แหละว่าเราอยากได้เป็นพวก colorful สุดท้ายก็คือเขาก็ช่วย match สีให้ขอบคุณคุณฝ้ายมากๆที่แบบเป็นคนแนะนำสีของเราของเบนจามินนะคะ ทั้งหมดเลยที่นี่ได้มาแล้ว มีแบบหลายสีมากก็คือผนังคนละสีเลย เขาช่วย match สีให้ก็ จะได้แบบเป็น colorful เนาะแล้วก็ powerful เหมือนกันเดี๋ยวจะลงสีกันค่ะ ไป โอ
นิด้นึงพอแล้วนั่นแหละเออ
ย
คืออยากรู้ว่าแรงบันดาลใจทำไมผนังฝั่งนั้นเป็นสีชมพูอ่ะ คือมีอะไรแบบโดนบันดาลใจแบบให้เธอแบบอยากได้สีชมพูอะ
จริงๆชอบสีชมพูม่วงเขียว
อืม
น้ำเงิน ก็จริงๆก็ชอบทุกสีแหละแต่ไม่ชอบสีฟ้าแต่ชอบน้ำเงินก็เลยออกแบบว่าถ้างั้นฝั่งเนี้ยเราเป็นสีสว่างไหมแล้วเดี๋ยวเราเล่นเฟอร์นิเจอร์สีเข้มเราอยากได้โซฟาแบบสีน้ำเงินสีเขียวอะไรเงี้ย
อืม อืม
คนที่แบบร้านเสียคุณฝ้ายเขาก็แนะนำว่าแบบงั้นฝั่งเนี้ยเป็นสีอ่อนดีไหม
อืม
แล้วเดี๋ยวฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกสีนึงอีกสีนึงอีกสีนึงอะไรเงี้ย ก็เลยข้างเนี้ยก็เลยเอาเป็น soft นิดนึง ให้มันเป็นสีชมพูแล้วเดี๋ยวแดดมาอีกข้างหนึ่งมันก็จะแบบมืดลงมาหน่อยแล้วเราก็เลยเลือกสีอ่อน
เป็นไงทาไปแล้วครึ่งทาง
สวย ก็ออกมาทาไปแล้วก็ออกมายืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็ดูเนี่ยลองเดินออกไปดูหน้าบ้านสีแบบถ้ามองจากมุมหน้าบ้านเข้ามาอย่างเงี้ย
อืมบ้านมันเปลี่ยนไปเลยเนาะ
ใช่ สีห้องอ่ะมันทำให้แบบว่า กลิ่นอายของห้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือจะเปลี่ยนไงยิ่งกว่าแบบเฟอร์นิเจอร์อีกอืม
แล้วเป็นไงสีเป็นการทาสีครั้งแรกเป็นไงรู้สึกไงสนุกไหม
สวย ยาก
อืมได้
แต่สนุกนะมันก็แบบว่าค่อยๆค่อยๆต้องค่อยๆต้องใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบมันได้ลงมือทำเองอะเราเห็นฝรั่งเขาทำกันแบบ DIY กันอะไรเงี้ยนั่ง paint นั่งอะไรแต่แบบพอมานั่งทำแล้วก็สนุกอยากทำอีกก็ไม่ยากก็เดี๋ยวเราค่อยมานั่งเปลี่ยนสีกันถ้าแบบวันหนึ่งเราเบื่อเราก็ยังเลื่อนเฟอร์นิเจอร์ออกมาทาสีกันเองได้ไง
นะครับที่เราเลือกสีของ Benjamin Moore ก็คือข้อดีเลยคือไม่มีกลิ่น Low VOC ก็คือจะไม่มีพวกกลิ่นสารเคมีต่างๆนะครับคือตอนทาเนี่ย เราสามารถรู้ได้เลยคือแกะกระป๋องปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่ากลิ่นสีอ่ะ ไม่มี แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเราอ่ะอาศัยอยู่ในบ้านหลังเนี่ย ตลอดทั้งวันแล้วก็เด็กๆก็อยู่ด้วย แล้วถ้าเลือกสีที่มีสาร VOC หรือแบบมีกลิ่นสารเคมีเหม็นๆเนี่ย เราว่าน้องหมาครับ จมูกเขาครับมีประสาทสัมผัสไวกว่าคนตั้งแบบเป็นแบบเป็นสิบสิบเท่าเนอะเขาก็จะได้กลิ่นสารเคมีแล้วเขาก็จะสูดดมไปเรื่อยๆแล้วที่สำคัญนะ ห้องนอนเนี่ย ตัวดีเลยเราก็ต้องสูดดมไปตลอด ลองคิดดูดีๆนะครับว่าถ้าตัดสินใจใช้สีดีๆเนี่ยที่มันไม่มีสาร VOC เนี่ย เราว่าโอเคและที่สำคัญนะครับเนื้อสีเนี่ยทาง่ายแล้วข้อดีอย่างหนึ่งนะครับคือด้วยเนื้อสีเม็ดเนื้อสีเขาเยอะก็ทำให้สีที่แบบสดใสอย่างเงี้ยทาได้สดใสหลากหลายเฉดสีเลยตามที่เราต้องการตัวทาที่เป็นประตูพลาสติกด้วยสามารถทาได้หลายสารพัดประโยชน์เนี่ยคุณก็สามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับที่บ้านใครที่มีบ้านเดิมอยู่แล้วอยากเปลี่ยนสีสันอย่างประตูในห้องน้ำจริงๆโครงการนะให้มาเป็นสีขาว ก็ง่ายๆเลยครับลองติดต่อที่ Benjamin Moore ไปเขาก็จะมีการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทางด้านเรื่องสีเรื่องการใช้งานวัสดุต่างๆคือครบเลยครับไม่ยากสามารถทำเองที่บ้านได้ดีง่ายมากเลยทำได้ง่ายๆที่บ้านจริงๆบ้านใครแบบมีอยู่แล้วนะอยากจะแบบเปลี่ยนสีได้ก็ง่ายอย่างเงี้ยห้องน้ำเราก็สามารถเนรมิตได้ตามแบบตามใจของเราเลยที่อยากจะได้ห้องแบบไหนเรื่องของสีอะครับก็จะเรียกว่าอะไรแตกต่างกันออกไปตามการใช้งานของแบบแต่ละจุดมุ่งหมายคือ Benjamin Moore เขาจะแบ่งสีว่าเฮ้ยคุณใช้สี เพื่ออะไรส่วนมากอย่างที่เรารู้กันนะครับก็คือเป็นทาภายในกับภายนอกแต่ของ Benjamin Moore เขาจะแยกไปมากกว่านั้นนะครับเขาจะแยกไปว่าพื้นที่เปียก พื้นที่แห้งแล้วก็จะเป็นรุ่น eco รุ่นธรรมดารุ่นเริ่มต้นคือหลายฟีเจอร์มากอย่างที่เราเลือกเนี่ย เราเลือกแค่รุ่นเริ่มต้นนะแต่ทุกคนดูสีดิคือสีสวยมากอ่ะคือแบบถูกใจอ่ะคือเฉดสีเขามีเยอะมากในการผสมสีครับเขาจะค่อนข้างซับซ้อนมากกว่าแบรนด์อื่นก็เลยทำให้ได้สีที่เข้มข้นแล้วใช้น้อยมากเรียกว่าจริงๆอ่ะแทบจะทารอบเดียวได้เลยแต่จริงๆอันนี้เราทาสองรอบนะ
สุดท้ายเราก็ได้สีบ้านตามที่เราออกแบบ สีบ้านเปลี่ยน Colorful และ Powerful ทำให้เราทุกวันนี้อยากกลับบ้านมากยิ่งขึ้นด้วยสี Benjamin Moore เปลี่ยนเรื่องทาสีบ้านให้เป็นเรื่องง่ายด้วย Benjamin Moore EP ต่อไปเป็น EP ที่ทุกคนเรียกร้องมากที่สุด เรื่องพื้นบ้านสำหรับสัตว์เลี้ยง พื้นบ้านอะไรสำหรับเหมาะที่คนเลี้ยงหมาคนมีสัตว์เลี้ยงอย่างพวกเรา รอดู EP หน้านะ